ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ผู้ติดตามทุกช่องทางนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่9นะครับพฤศจิกายน9ธันวาคม 2568 นะครับ9ธันวาคม 2568 นะครับครับผมอุดมพรเทรคเตอร์นะครับมีรถมาให้พี่น้องได้ชมนะครับเพื่อท่านใดที่กำลังหารถนะครับที่ยังท่านใดมีรถใส่การใช้งานนะครับหารถดีๆถูกๆนะครับราคาถูกๆนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับไปใส่งานนะครับต้อง เบิ่งคลิปนี้จบครับเป็น L3608 นะครับเป็นตัวคานโค้งนะครับ3608 ตัวคานโค้งนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีผมเคยรีวิวไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับตอนที่มาใหม่ๆยังพันล้างครับตอนนี้ผมล้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าสีเก็บงานตรงใดแบบใดนะครับมือสีตามสภาพนะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี53นะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับนี่คลัตช์ไม่เคยตัดนะครับล้างแล้วบ่ขาดหลังคากับมีแตกนิดหน่อยนะครับรถ สภาพพอใส่นะครับ ก็เครื่องดีเกียร์ดีนะครับรถคันนี้มาพร้อมกันด้านหน้าผานพ่วนนะครับผานพ่วนเป็นผานหานะครับของตาช้างนะครับ DH225 EPO นะครับถ่ายแห้งๆครับไม่มีรั่วซึมนะครับรถคันนี้หางไฮดรอลิกดีนะครับแต่ว่าหางอยากกระตุกจังหน่อยเดี๋ยวผมเฮ็ดให้นะครับเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนชิ้นให้นะครับหางอยากกระตุกนิดนึงเดี๋ยวเปลี่ยนชิ้นให้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานเปลี่ยนชิ้นให้นะครับไฟอยู่ครบนะครับถ่ายแห้งๆนะครับ ถ่ายแห้งๆยางกะดีนะครับยางสภาพยางกะ 50-60% นะครับ เครื่องบ่ไอนะครับน้ำบ่ดันนะครับมีตำนี้คือหางกระตุกเดี๋ยวผม เฮ็ดให้นะครับเฮ็ดให้เปลี่ยนชิ้นแป๊บเดียวนะครับจบ นะครับ รถเครื่องเกียร์ดีสีกระโปรงเดิมๆนะครับสีเดิมๆเห็นนี่สีเดิมๆก็มีร่องรอยเพิ่นเอาสเปรย์พ่นแน่นิดๆหน่อยๆนะครับบ่น่าเกลียดนะครับ ล้างออกแล้วก็พอเบิ่งอยู่ ต่างจากที่ว่าได้ล้างอยู่นะครับคลิปก่อนนะครับที่บ่ได้ล้างนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวให้เบิ่งนะครับ ก็มีลูกค้ามาเบิ่ง หลายเจ้านะครับ ก็ บ่จบนะครับมันอาจจะเป็นหางกระตุกหรือหยังนะครับที่ผมเคยรีวิวไปตามสภาพอาจจะบ่ได้ล้างบ่ได้หยังเดี๋ยวผมจะเก็บงานให้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเฮ็ดหางกระตุกจะเปลี่ยนสิ้นให้นะครับจะเปลี่ยนสิ้นเปลี่ยนหยังให้เก็บ รายละเอียดให้นิดๆหน่อยๆนะครับนะรถคันนี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ L3608 เป็นตัวคานบนนะครับ 155,000 บาทราคาเดิมนะครับ 155,000 บาทขอราคานี้เลยนะครับ 155,000 บาทนะครับขอราคานี้เลยนะครับ ราคาถูกๆนะครับหายากนะครับราคานี้ครับราคา34แรงครับแต่34แรงเขาก็ขายกัน15 16นะครับ นะเอาไปใส่งานครับรถคันนี้ไปใส่งานได้เลยนะครับ เครื่องดีนะครับเขาไปเบิ่งคลิป ก่อนได้นะครับที่บ้านในล่างนะครับมีเก็บงานก็มีนี่นะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยนให้โซ่คางนะครับถ่ายแห้งๆนะครับ เดี๋ยวจะเก็บสีถ่ายสียังให้ งามๆนะครับ นะ ผ่านกับใบดีนะครับ มีตำหนิแค่หางกระตุกนะครับให้ดูดีหางกระตุกแต่ยกขึ้นปกตินะครับใช้งานได้ปกติเพียงแต่ว่ามันกระตุกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนี่ เครื่องดีปั๊มดีนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดี ครับสีเดิมๆนะครับทั้งคันเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ155,000 บาทนะครับ155,000 บาทนะครับสนใจกะโทร064นะครับ404 9068ครับ064 404 9068ครับบ้านแคนดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ155,000 บาทนะครับผมขอราคานี้เลยนะครับรถเอาไปใช้งานเลยครับบ่ต้องเห็นหยังครับ มีแต่ไฮดรอลิกเดี๋ยวผมเก็บให้ครับเอาไปใช้งานเลยครับรถซึมน่าจะ ครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ เอาไปใส่กันยาวๆเลยเครื่องดีนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับสีเดิมนะครับรถใส่งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมสิมาสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นๆเครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับนี่มีเสียง เครื่องเกียร์ปั๊มดีไฮดรอลิกดีนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับสนใจเข้ามาลองได้ครับบ้านแคนดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านแคนดำนะครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องที่สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องดีนี่ตัวนี้จะเป็น <laughs> เดี๋ยวผมเปลี่ยนสวิตช์ให้ไหมครับสวิตช์เสียมันดับกุญแจบ่ได้เดี๋ยวผมจัดการเก็บงานให้นะครับเอาไปใส่งานยาวๆครับ159,000บาทนะครับสนใจโทร064 404 9068ครับ064 404 9068ครับ L3608 เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เบิ่งรถได้อยู่บ้านแคนดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับรถคันนี้มี คนมาเบิ่งก็สองสามเจ้านะครับแต่ว่าจบนะครับตอนที่ผมยังไม่ได้อ่างบ่เก็บงานนะครับ แต่ตอนนี้ผมสิเก็บงานให้นะครับแต่ว่าราคาเดิมนะครับเอาไปใส่ยาวๆเลยนะครับราคาถูกๆ155,000 บาทนะครับ บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ